กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 เวลา 18 นาฬิกานะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะสำหรับวันนี้ยายจินมากับหลานนะคะ หลานสาวนะคะ น้องนดาคนเดิมของเรานะคะ วันนี้เขาจะมาในมาดเซอร์เซอร์หน่อย แล้วเราก็จะพามา สัมภาษณ์เขานะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ วันนี้ หลังจากที่ได้ห่างหายกันไปนานนะคะยายจินก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ วันนี้ฝนตกเสร็จแล้วก็มีแดดออกในยามเย็นนะคะ วันนี้ยาม
แล้วก็มีลุงกินน้ำ
เย็นนี้เราจะมาทำอะไรกันกับน้องนดานะคะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องนาดากันนะคะ ว่าน้องนาดาไปโรงเรียนแล้วเป็นยังไงนะคะ ไปโรงเรียนวันนี้น้องนาดาเรียนหนักมากไหมคะแนะนำตัวเขาก่อนนะคะ น้องนาดา แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ
ยกมือขึ้นสูงๆนะคะ
ชื่อเด็ก สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปณตาสุยาวค่ะ ชื่อเล่นว่าน้องนาดาค่ะ
น้องนาดาอยู่ชั้นอะไรคะ
ป.1/1 ห้อง MEP ค่ะ
ป.1/1 นะคะ โรงเรียนอะไรจ๊ะ
ศพกรจังหวัดน่านค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์น้องนาดานะคะ ให้น้องนาดาเขานั่งมุมนี้มุมนี้เป็นมุมที่สวยงามมุมโปรดของยายจินนะคะ มีเคราฤาษีนะคะ วันนี้จะสัมภาษณ์น้องนาดานะคะ ว่าน้องนาดาไปโรงเรียนแล้ววันนี้เรียนหนักไหมคะน้องนาดา
เรียนหนักค่ะ
หนักมากไหม
หนักที่สุดนะคะ
อันหนักที่สุดเลย แต่งชุดแบบนี้ยืนขึ้นบนข้างในหนูไปทำอะไรมา แต่งชุดแบบนี้ไปทำอะไรมา
เรียนพละศึกษาค่ะ
พละศึกษา วันนี้เรียนวิชาอะไรมั่งน้องนาดา
มีอังกฤษมี
อังกฤษ
แมท
มีแม็ก
มี
พูดดังๆ
ภาษาไทย มีคณิตศาสตร์ มีสังคม มีประวัติ แล้วก็
ดูกล้องด้วย
สังคมศึกษาค่ะ
สังคมศึกษาทำคะแนนได้เยอะไหมคะวันนี้
เยอะค่ะ
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
อังกฤษสอบได้10 เต็ม 10 เต็ม 10 ค่ะ
เอา สุดยอดเดี๋ยวต้องมีรางวัลให้เสียแล้วนะคะจัดไปนะคะให้น้องนาดาคนเก่งของเรานะคะอยู่โรงเรียนอะไรนะคะบอกอีกทีหนึ่ง
โรงเรียนศพกรจังหวัดน่านค่ะ
โรงเรียนบ้านสบกรอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะอยู่ชั้นป
1/1
.1/1 นะคะ หนที่แล้วเราได้ชมน้องนาดาทำวุ้นไปแล้วนะคะวันนี้ยายจินก็มาสัมภาษณ์ น้องนาดานะคะเรื่องเรียน เสร็จแล้วไปทำยังไงแต่งชุดแบบนี้ไปทำอะไรมาน้องนาดา
เล่นไม้แบตแล้วก็วิ่งค่ะ
วิ่งนะคะออกกำลังนะคะ เนาะ นะคะ น้องนาดาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ6จะ7แล้วค่ะ
จะ 7 ขวบแล้ว6 ขวบย่าง7 ขวบนะคะ ดูกล้องนะคะน้องนาดาเราทักทายชาวโลกนะคะ Say hello นะคะน้องนาดาทักทายกันนะคะ เขาเป็นเด็กผู้หญิงที่ว่าอยู่กับยายจินอยู่บ้านยายนี่คะเล่นกับตากับยายเขานะคะวันนี้ก็มีโอกาสดีได้ทำคลิปนะคะน้องนาดา ทักทายชาวโลกแล้ว วันหลังจะทำอะไรให้ชาวโลกเขาดูล่ะค่ะ
จะทำวุ้นใหม่ค่ะ
ทำวุ้นในพิมพ์แม่พิมพ์ใช่ไหมคะ
เป็นรูปนางเงือกค่ะ
รูปนางเงือกค่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้องนาดาไปชมมุมต่อไปนะคะน้องนาดาไปนั่งตรงที่ชิงช้านะคะกลับกล้องก่อน มุมนี้น้องนาดาโอ้ยสวยงามนะคะ เดี๋ยวก่อนย้อนแสง สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะน้องนาดานั่งนิ่งๆแหมโยกชิงช้าใหญ่เลยนะคะ น้องนาดา Good evening ยกมือขึ้น Say hello ก่อน
Hello
Hello Good evening แปลว่าสวัสดีตอนไหน
สวัสดีตอนเย็น
ตอนเย็นตอนเช้าเขาเรียกว่ายังไง Good อะไร
Morning
Good morning นะคะ อยู่มุมนี้บ้างน้องนาดามานั่งตรงนี้ มาเลยไม่มาอยู่ตรงนี้มุมนี้ ยายจินค่อยๆหมุนกล้องนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านยายจินนะคะ สวนหย่อมนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนั่นนะคะยายจินว่าเอ้ย จะพามาทำคลิปนะคะ สวยงาม น้องนาดาทักทายชาวโลกอีกทักทายอีกจู้จู้
Hello.
Hello good evening
Good evening.
สวัสดีตอนเย็นนะคะ มาอยู่มุมนี้ด้วยน้องนาดามุมนี้สวยงามจ้ะดอกไม้ยายจินกำลังสวยนะคะอันนี้เป็นสวนหย่อมของบ้านยายจินเองนะคะ เราก็พากันมาชม เดี๋ยวก่อนห่างๆกันก่อนช้าๆนะคะ น้องนาดาแต่งตัวแบบนี้ไปทำอะไรมานะเมื่อกี้บอก
ไปเรียนศึกษาภาระค่ะ
พละศึกษานะคะ มีตีแบดมินตันกับอะไรนะ
กับวิ่งค่ะ
กับวิ่งค่ะ น้องนาดาเขากำลังจะโยกไปโยกมาเพื่อจะเขามี activity เยอะนะคะ มุมนี้มุมโปรดดอกไม้สวยงามนะคะทักทายกันใกล้ๆก่อนนะคะน้องนาดา ฟันหลอไม่เอ่ยฟันหลอด้วย มุมกล้องอยู่ตรงนี้หันมาน้องนาดา ตีแบดมินตันเหนื่อยไหม หันนะ
แล้วก็วอลเล่ค่ะ
วอลเล่นะคะ เรียนหนังสือเหนื่อยก็มาออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ ที่บ้านทวดนะคะ เดี๋ยวเราจะ นั่งสัมภาษณ์อีกตรงมุมนี้นะคะนาดาเรามาสัมภาษณ์กันมุมนี้ต่อ น้องนาดามาสัมภาษณ์กันมุมนี้นะคะมามุมเดิมดีกว่าอันนี้รู้สึกมันจะย้อนแสงมามุมนี้น้องนาดา มุมสบายสบายของเรานะคะ อันนี้ก็สวนหย่อมที่บ้านยายจินเองนะคะ ยายจินเองเดี๋ยวเราต้องนั่งกันนะคะ น้องนาดา น้องนาดาฟ้อนรำเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นต้องหัดเสียแล้วนะคะน้องนาดา
อีกป.2 ก็จะได้เรียน
ป .2 ก็จะได้เรียนแล้วนะคะดูกล้องด้วยให้ชาวโลกเขาทักทายกันจะได้รู้ว่าน้องนาดา เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงหนูเป็นผู้หญิงนะคะ มุมนี้น้องนาดานั่งมุมนี้เป็นมุมโปรดอีกมุมหนึ่งเราจะใช้พักผ่อนในยามเย็นของบ้านเรานะคะ บางทีตากับยายเขาก็มานั่งตรงมุมนี้นะคะ วันนี้เราก็มาทักทายกันให้หอมปากหอมคอหลังจากห่างเหินกันไปนานนะคะยายจินก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปมาอัปเดตสวนหย่อมบ้านยายจินนะคะ ก็ไม่รู้จะทำเอา background ตรงไหนนะคะ เมื่อกี้รู้สึกว่าเอ้ยเรามีแล้วมี เอ้ยน้องนาดามานี่เรามาถ่ายไอ้นี่กัน มีอะไรนะ สีรุ้งนะคะโอ้สวยงามเลยนะคะ หลังจากฝนตกก็มีสีรุ้งขึ้นสวยงามน้องนาดา อย่าออกกลางถนนนะน้องนาดาเข้ามาข้างในเลย สวยงามนะคะ ยุคโควิดแบบนี้เราก็อยู่กันมะมะแม่แม่ที่บ้านนะคะยายจินก็ไม่รู้จะไปตรงไหน เดี๋ยวว่าจะพากันไปชม สวยงามนะคะท้องฟ้าแจ่มใสนะคะสำหรับเย็นนี้นะคะท้องฟ้าหลังจากฝนตกท้องฟ้าก็แจ่มใสสดใสดีนะคะ สวยงามนะคะ มีรุ้งกินน้ำด้วยนะคะ หลังจากฝนตก หน้าฝนก็จะมีความ ชุ่มฉ่ำนะคะ มีต้นไม้เขียวนะคะยายจินก็ชอบนะคะมาอัปเดตคลิปกันก่อนนะคะ ก็เป็นมุมเดิมๆของบ้านยายจินเองแหละค่ะ นะคะ นาดาเราเดินไปดูตรงนี้กันไหม เราไปปิดท้ายกัน ตรงไหนดี เดี๋ยวเราไปทำคลิป มุมไหนมุมไหน ยายจินก็ได้มาอัปเดตสวนหย่อมหน้าบ้านยายจินนะคะยายจินก็ไปซื้อเพิ่มมาเรื่อยๆน้องนาดาหันหน้ามาหน่อยสิ กางแขนออกยูฮูน้องนาดาคนเก่งของเรานะคะ เดี๋ยวยายจินจะได้ไปทำคลิปที่ น้ำ แม่น้ำในหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวยายจินต้องขออนุญาตลงคลิปกับน้องนาดาน้องนาดาเรามาอำลาท่าน แฟนคลับของเราก่อนมานี่ เอาหันหน้ามาดีกว่าเนาะ
สวัสดีปู่กับย่าละกัน
ฮะ
ถ้าปู่กับย่า ยายจินพาดูพาทำ
ช่องอะไรนะน้องดานาดาบอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังของเราดูสิแฟนคลับยายจินช่องอะไรนะช่องนี้ พูดดังๆ
ช่องยายจินพาดูพาทำค่ะ
ค่ะใน YouTube นะคะ สำหรับคลิปนี้ยายจินก็ขออำลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันก่อนนะคะเดี๋ยวยายจินจะพาไปชมโน่นนะคะน้ำใสๆบรรยากาศดีๆฟินๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจินกับน้องนาดาก็ขอสวัสดีอำลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยายจินกับน้องนาดา บ๊ายบายน้องนาดาบ๊ายบายกันก่อนยืนขึ้นยืนขึ้น
บ๊ายบาย บ๊ายบา
ยืนบ๊ายบา
ย
ยสวัสดีค่ะ